มาที่เรื่องคุณทักษิณกันหน่อยแล้วกันเมื่อกี้อาจารย์ได้แยบไว้บ้างแล้วนะฮะ
ฮะ ครับ
อาจารย์มองระเบียบราชทัณฑ์คุมขังนอกเรือนจำที่ตอนนี้โอ้โหเป็นประเด็นกันอยู่นะฮะเพราะคนเนี่ยโยงไว้ว่า
ฮะ ครับ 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 ฮะ
เอื้อต่อคุณทักษิณหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเมื่อกี้คุณสาธิตยังบอกเลย
ฮะ ครับ
ยังไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวนะฮะ
ฮะ
อาจารย์มองเรื่องนี้ไงฮะ
ผมพูดได้เต็มที่เพราะเรื่องนี้ผมเป็นคนเปิดประเด็นนะครับ27
ว่า
มีนาคมต้นปีนี้แหละผมไปออกรายการคมชัดลึกตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณโพสต์ว่าจะกลับบ้าน
ครับ ครับ
ก็มีคำถามว่าจะกลับหรือว่าไม่กลับผมฟันธงว่ากลับโดยผมก็ยกกฎกระทรวงฉบับนี้
ครับ
นะครับซึ่งคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับ
รัฐมนตรียุติธรรมสมัยนั้น
เป็นคนเซ็นนะครับผมเนี่ยเป็นคนยกเอง
ฮะ
นะครับว่าเฮ้ยเขามีเครื่องมือในการที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับคุณทักษิณ
ครับ
แม้ว่าตอนแรกเนี่ยนะครับเจตนาของกฎกระทรวงฉบับนี้เจตนาของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี
ครับ
60 เนี่ยนะครับ
ฮะ
พุ่งตรงว่าเขาไม่ได้คิดถึงลงโทนี่กันหรอกตอนนั้นเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับคุณออฟทราบไหมครับว่าพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ของเราเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปี 2479 พุ่งตรงว่าพอตอนหลังเนี่ยเรามีมาตรฐานเรื่องอะไรครับสิทธิมนุษยชนสิทธิของความเป็นมนุษย์
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับที่เวลาเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ยนะครับมาตรฐานของเราเนี่ยมันไปลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์
อืม
มันไม่สอดคล้องกับหลักสากลมันก็เลยมีการแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย
อืม
นะครับแล้วหลักการหนึ่งก็คืออยู่ตามมาตรา 33 ก็คือว่าให้มีการกำหนดอาณาเขตพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่เรือนจำให้เป็นสถานที่คุมขังได้
ใช่
อันนี้มันเป็นหลักสากลเป็นหลักการใหม่นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้คือผมต้องแยกแยะกันก่อนนะครับว่าตอนที่เขาทำกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับเขาไม่ได้คิดอะไรเรื่องลุงโทนี่กันเลย
ครับ อืม แต่ว่าที่อื่นเขาก็ทำ
นะครับ ฮะ
ถูกไหม
ถูกฮะประเทศที่เขาเจริญแล้วนะเขาทำทั้งนั้น
ครับ คือไม่จำเป็นว่าต้องมาอยู่ในคุกกันหมด
นะครับ ถูกครับเขามีระบบวิธีนะครับเขามองว่านะครับการให้โอกาสคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สังคมพึงกระทำเพราะนั้นวิธีการในการที่จะให้โอกาสคนเนี่ยมันย่อมมีความแตกต่างหลากหลายได้ตามข้อจำกัดใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
พระราชบัญญัติราชทัณฑ์เรา2479เนี่ยนะครับมันใช้มานาน
ครับ
วิธีการเนี่ยมันก็ทำให้ประเทศของเรามันถูกมองว่าเฮ้ยปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างบ้านป่าเมืองเถื่อน
อืม
เขาก็เลยแก้ไขพอแก้ไขเสร็จเนี่ยนะครับ
ฮะ
กฎหมายหลักเขาบอกว่าให้มีสถานที่อื่นในการคุมขังได้กฎกระทรวงก็ออกตามมา
อ่า ใช่
นะครับคราวนี้ในกฎกระทรวงนะครับวิธีปฏิบัติเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องไปออกมาเป็นระเบียบ
ครับ
นะครับเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเฮ้ยถ้าจะกำหนดเนี่ยนะใครเป็นคนกำหนดใครเป็นคนพิจารณา
อืม
คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับพิจารณาเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับแต่แน่นอนว่าก็ต้องเรียนว่านะครับคนที่เป็นคนลงนามในกฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ท่านก็ย้ายไปพรรคเพื่อไทยอันนี้เป็นเรื่องจริง
<chuckles> ครับ
นะครับก็แน่นอนว่าท่านก็ย่อมรู้แหละฮะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้
อ๋อแต่ณตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้คิด
ถูกต้องไหมครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดอยู่แล้วเพราะว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มันแก้ตั้งแต่ปี 2560 นะฮะ
อาจารย์ว่าเขาคิดตอนไหน
เขามาคิดกันตอนหลังๆนี่แหละนะครับ
<laughs>
แล้วคนที่เอาเรื่องนี้มาเปิดประเด็นเนี่ยอันนี้ผมกล้าบอกเลยเพราะผมเป็นคนเอาไปพูดเอง
ฮะ อ่า
นะครับตอนนั้นก็บอกเอ้ยไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่เอาวันนี้เป็นไงใช่ไหม
เอาก็ยังไม่ได้มีใครยอมรับนะอาจารย์
นะฮะ ไม่มีอะไรฮะก็วันนี้มีใครกล้าตอบคำถามไหม นะนายกก็ไม่กล้าตอบ
อืม
คุณทวีเดินหนี
ไม่ทราบอืม
นะครับคุณสมศักดิ์บอกไม่รู้รายละเอียด
อาใช่
ทั้งที่มันจะไปยากอะไรเอาผมบอกตรงนะคุณออฟนะ กฎหมายฉบับนี้นะครับจะอธิบายหล่อๆเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแผ่นสุดท้ายของราชบัญญัติเนี่ยนะครับ
ฮะ อาๆๆ อธิบายยังไงครับอาจารย์
เขาเขียนไว้ชัดเจนว่าทำไมต้องแก้กฎหมายฉบับนี้นะครับเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าอ้าวผมเอามาคำหนึ่ง
อา ฮะ
นะครับผมเนื่องจากนะครับไม่มีบทบัญญัติให้อำนาจในการดำเนินการและไม่สามารถดำเนินการให้มีสถานที่ควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องขังประเภทอื่น
อืม
นอกจากการคุมขังไว้ในเรือนจำ
อืม
เขาเขียนไว้ท้ายร่างพระราชบัญญัติเอกสารเปิดเผยผมก็สงสัยว่าทำไมรัฐบาลเรื่องแค่นี้พูดไม่ได้วะ
อื
ทั้งที่นี่
ม
มันเป็นเอกสารราชการ
เขาไม่อยากพูดหรือเปล่า
นะฮะ ผมไม่ทราบไงสรุปแล้วไม่รู้เคยอ่านกันหรือเปล่า
อา
แต่ผมอ่านไง
ครับ
ผมถึงมาอธิบายได้ว่าเรื่องนี้หลักการตั้งแต่ต้นมันเป็นแบบนี้
อืม
แต่แน่นอนว่าระเบียบฉบับนี้มันออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องมาแก้โจทย์ให้คุณทักษิณในเวลาที่พอเหมาะพอดีไง ถูกไหมฮะลุงโทนี่ใช่ไหมครับท่านก็พูดตรงๆนะคนติดคุกนะก็อยากจะออกอันนี้เราพูดแบบ
ฮะ อา
เข้าใจกัน
อาๆๆๆ
ท่านจะออกได้เดิมเนี่ยมันก็มีแค่2เงื่อนไขใช่ไหมครับหนึ่งก็คือพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไป
ครับ อืม
ในวาระโอกาสต่างๆซึ่งในวันที่5ธันวาคมที่เป็นข่าวลือกันเนี่ยไม่มี
ต่างๆ อืม
นะครับแต่ถึงมีลุงโทนี่ก็ไม่เข้าเกณฑ์ เพราะอะไรครับเพราะว่าเกณฑ์สุดท้ายที่ใช้เป็นพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไปเกิดขึ้นเมื่อปี 65เขียนไว้ในพระราชกฤษฎีกาว่าจะต้องรับโทษมาแล้ว1ใน 3 เพราะนั้นถ้าวันที่5ธันวาเนี่ยนะครับลุงโทนี่เนี่ยท่านติดตั้งแต่วันที่22สิงหา
ครับ อาใช่ๆ มันยังไม่ถึง
มันขาดไป17วัน
อ๋อ
เพราะนั้นเส้นทางนี้จบ
อา
เส้นทางที่2อ้าวจะพักโทษ
ครับ
พักโทษต้องติดมาก่อนครึ่งหนึ่งถูกไหมฮะ
ก็ยังไม่ถึงอีก
ก็ยังไม่ถึงไปถึงกุมภาขณะที่ท่านโดนแซะอยู่ทุกวันอ่ะเอ้ยนอนโรงพยาบาลเมื่อไหร่จะออก100วันแล้วโน่นนี่นั่นโอ้ยหลายคนนั่งนับวันด้วยซ้ำไปวันนี้เป็นวันที่100เท่าไหร่
อืม อืม ครับ อา ครับ
นะครับอ้าวมันในเมื่อมันมีสถานการณ์แบบนี้ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเครื่องมือในการไปจัดการสถานการณ์แบบนี้
อืม อื
ระเบียบนี้มันออกมาถามว่ามันตอบโจทย์นี้ไหมล่ะก็ตอบโจทย์
ม เขาก็สามารถทำได้
เอาก็แน่นอนก็ประกาศว่าสมมุตินะอ้าวกรมราชทัณฑ์บอกว่าโรงพยาบาลตำรวจชั้น14เป็นสถานที่คุมขัง
อืม ครับ
ตามระเบียบนี้ถามว่าเอาใครไปแซะโทนี่ได้อีกอะ
ก็ระเบียบมันมาอย่างเงี้ย
เอากฎหมายเขาให้อำนาจจริงๆฮะ
งั้นแปลว่ากุมภาพันธ์ปีหน้านี่คุณทักษิณออก
ก็เขาก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับพอถึง22กุมภาหน้าใช่ไหมครับก็ขอพักโทษอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
นะฮะเขาก็ออกมาติด EM ไม่ติด EM ก็ว่ากันไป นะครับแต่ในระยะนี้เนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งอันนี้เนี่ยแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดไปนะคุณออฟมันไม่ได้หมายแต่โทนี่อย่างเดียวนะ
ครับ อืม
เราอย่าลืมว่าคนที่อยู่ข้างในไม่ได้มีโทนี่คนเดียว
ครับ
นะครับยังมีใครฮะคดีจำนำข้าวอ่ะถามว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไหม
อดีตรัฐมนตรี บุญทรงเหรอครับ
ฮะบ้านเอื้ออาทรจะได้ประโยชน์ไหม
อา
ถูกป่ะ
ครับ
รวมถึงน้องสาวลุงโทนี่ถ้ากลับมาน่ะ
คุณยิ่งลักษณ์
อ้าวก็ได้ประโยชน์ไหม
อ
ใช่ไหืมครับ
ม
คือผมกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับวิธีที่ ท่านผู้บริหารทั้งหลายวันนี้ที่ไม่อยากจะตอบอะไรกันเนี่ยนะครับเพราะท่านคิดซับซ้อนกันแบบนี้ไง นะฮะ
แต่
แต่ถ้าเข้าใจหลักการมาตั้งแต่ต้นอย่างผมอธิบายเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้ยากต่อการอธิบายเพราะมันมีหลักสากลอยู่
อาๆ อืม อา คือมันไม่ได้ยากต่อการอธิบายแต่ว่าถ้าเขาพูดไปเนี่ย
นะครับ ฮะ
เขาอาจจะกลัว feedback จากประชาชนหรือเปล่าอาจารย์
คือเรื่องแบบนี้เขาไม่ควรกลัวนะเพราะอะไรครับเพราะในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับมีการระบุด้วยว่าทำไมต้องแก้ไขเพราะอะไรครับมันมีข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำสำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขัง
อืม ครับ ครับ
Standard Minimum Rule of the Treatment of Prisoner SMR
อืม
หรือข้อกำหนดของสหประชาชาติสำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำและมาตรการที่ไม่ใช่การควบคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิงโอ้ยมีกฎเกณฑ์สากลอีกเยอะ
อืม อืม
คำถามคือว่ารัฐมนตรีบ้านเราไม่เคยอ่านไง ถ้าอ่านเหมือนผมเนี่ยเรื่องนี้ตอบง่าย นะครับแต่เนื่องจากท่านไม่อ่านกัน
ครับ
แล้วพอไปเจอคำถามซึ่งท่านก็คิดเรื่องแบบนี้ซับซ้อนกันอยู่แล้ว
อา
ถามว่า ถ้ากรณีจำนำข้าวกรณีบ้านเอื้ออาทร
ครับ
ถ้าจะต้องดูแลกันในฐานะที่เคยอยู่พรรคเดียวกัน
อืม
ระเบียบฉบับนี้เนี่ยถือเป็นการดูแลกันได้ไหมล่ะ
อืม
ก็ต้องถือว่าดูแลกันได้
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ทุกท่านก็ได้สิทธิ์หมดเพราะอะไรฮะเพราะในระเบียบฉบับนี้นะครับบอกว่า
ใช่
คุณสมบัติข้อที่1เลยคือว่าเป็นผู้ต้องขังตามกฎหมายราชทัณฑ์
ครับ
ผมก็ไปดูในมาตรา
อืม
4นะครับพอรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าเอ้ยกรุงโทนี่ไม่เกี่ยวเพราะเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาด
อืม
เฮ้ยในมาตรา4เขาเขียนว่าผู้ต้องขังหมายความว่านักโทษเด็ดขาด ผมก็ถึงบอกไงว่ารัฐมนตรียุติธรรมพูดตรงไปตรงมาก็ได้นะครับเพราะหลักการเนี่ยมันเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
อา ครับครับอืม
นะครับแต่นี่ก็หลบกันไปหลบกันมา
เลยยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับ
นะครับ มันไม่ยิ่งไปกันใหญ่แล้วฮะสังคมก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย
ก็นี่ไง
คุณนี่คิดอะไรกันซับซ้อน
อ๋อ
พูดกันแฟร์ๆแบบนี้นะครับ
พูดกันแบบตรงไปตรงมาดีกว่า
ฮะชอบไม่ชอบมันอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับแต่อย่างน้อยเอาให้มันเคลียร์ก่อนว่า
ครับ อืม
หลักการนี้เนี่ยมันเป็นหลักการสากลซึ่งคนได้รับประโยชน์พี่น้องคนจนคนป่วยติดเตียงคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่ในเรือนจำ
ก็ได้ด้วย
มีเขาได้ด้วยก็ชี้ตรงนี้สิครับ
อา อ๋อ
แต่อันนี้ด้วยความคิดแต่ว่าเฮ้ยกูขอโทษนะกูกำลังจะถูกจับได้เพราะนั้นกูเลือกจะไม่ตอบซึ่งมันไม่ถูกไง
<laughs> อ๋อ
เรื่องแบบนี้มันอธิบายได้แต่เลือกที่จะไม่อธิบายซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเลือกที่จะไม่อธิบาย
ไม่แน่นะอาจารย์
นะฮะครับ
วันนี้เขามาดูอาจารย์พูดเนี่ยพรุ่งนี้เขาอาจจะอธิบาย
ฮะ ก็แล้วแต่ท่านนะครับผมคือที่ผมมาบอกนี่ไม่ใช่นะเพราะว่าผมเป็นคนยกกฎกระทรวงฉบับนี้เป็นคนแรก
<laughs> ครับ ครับ
นะครับแล้วผมก็เอามาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็ยืนยันมาตั้งแต่27มีนาแล้วในรายการว่าเขาไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อคุณทักษิณแต่คุณทักษิณเนี่ยใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จริงๆ
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณทักษิณได้เล็งเห็นว่าเฮ้ย สามารถกลับมาประเทศไทยได้โดยที่มีช่องทางว่าไม่ต้องอยู่ในเรือนจำฮะผมถึงกล้าบอกไงว่าโทนี่กลับบ้าน3
ก็เลยกลับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมถึงบอกว่าใครจะอ่านใจโทนี่ได้ดีเท่าผมในประเทศไทย
อ่า งั้น
ในแวดวงการเมืองตอนนี้
ณตอนนี้เนี่ย
ครับ
คุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยเนี่ยโดนแซวว่ามีนายก2คน
ครับ ฮะ
คือคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง
ก็ผมมาพูดกับคุณออฟเองอะฮะ
ใช่ไหมฮะ งั้นปีหน้า
ผมบอกว่าเหมือนกัมพูชาเมื่อ30 ปีที่แล้วมีนายก2 คน
อาจารย์พูดไว้แล้วปีหน้าจะเป็นนายก 3คนไหมอาจารย์
ครับ ฮะ ไม่3หรอกฮะเพราะว่าลูกกับพ่อนะคนเดียวกัน นะครับ
<laughs> อ๋อ
ฮะ
ไม่เพิ่มร่างเหรอฮะ
ไม่เพิ่มร่างครับไม่เพิ่มร่างครับ synergy กันได้ synergy กันได้
<laughs> อ๋อคนเดียวกัน
นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ2 คนในร่างเดียวนะครับ
แล้วคิดว่าคุณเศรษฐาจะได้อยู่ต่อไหมอาจารย์
ครับ คุณเศรษฐาใช่ไหมฮะก็ถ้าปฏิบัติต่อแกไม่ดีแกก็ยุบสภา
อื
เอ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ
ม
จะยอมถูกเปลี่ยนตัวง่ายๆผมบอกเฮ้ยคุณเคยอ่านประวัติศาสตร์การเมืองไทยขนาดไหน
ฮะ
ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย40 ปีหลังเนี่ยนะครับมีนายกลาออกแค่2 คนนะ
ครับ
เกรียงศักดิ์ชมนันท์กับชวลิตยงใจยุทธ
อืม อืม
ที่เหลือนะครับตัดเรื่องรัฐประหารที่เหลือยุบสภาเรียบ
ใช่ฮะ
นายกมาจากสุพรรณบุรีที่บอกสัจจะนะครับตอนถูกอภิปรายไม่วางใจบอกว่ายอมลาออกเช้ารุ่งขึ้นยุบสภา
อืม ครับ
เพราะนั้นนะครับถ้าปฏิบัติต่อกันไม่ดี
อืม
คุณเศรษฐาเขาก็มีไม้เด็ดเขาเป็นนายกแล้วนะอย่าลืมนะเขามีรูปติดทำเนียบแล้วนะ
อ๋อ ฮะ ฮะ
ส่วน ที่เหลืออยู่นะครับเจอยุบสภาเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันใหม่
อื
นะครับแล้วทุกคนไม่อยากเหนื่อยหรอกครับวันนี้เพราะนั้นผมถึงบอกว่าการเปลี่ยนผ่านเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเกิดขึ้นแน่นะครับแล้วผมก็บอกมานานแล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือนายกตัวจริง
ม อืมอืมอืม
นะครับ
เกิดขึ้นแน่แต่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ง่ายไม่เร็วถูกไหมฮะ
ฮะ ก็ต้องใช้วิธีเขาเรียกว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช่ไหมฮะ
<laughs> คือข่าวลือมันเข้าหูผมเยอะไงอาจารย์ปีหน้า
ฮะ ฮะ ไม่มีหรอกฮะไปทำต่อเขาไม่ดีเขายุบสภาอย่างเดียว
อ๋อ
ถามว่าพรรคเพื่อไทย อยากเลือกตั้งไหม อย่าว่าแต่เพื่อไทยวันนี้
อยากรีบเลือกตั้งไหมตอนนี้ใช่ไหม
อย่าว่าแต่เพื่อไทยเลย
ครับ
ก้าวไกลก็ไม่อยากเลือกตั้ง
อืม
ฮะเหนื่อยฮะ
อืมอืมอืม
ลองไปคิดดูดิทุกคนเพิ่งหายเหนื่อยกันมายังไม่ทันปีเลย
ครับ
ปีหน้าต่อให้ยุบอยู่กันมาปีหนึ่งแล้วไปเลือกตั้งใหม่ผมก็โทษนะกระสุนสาดกันภาคใต้เนี่ยนะครับไม่รู้ <laughs> ได้คืนกันยังอ่ะ
อ่า
ต้องมายิงกันใหม่แล้วโอ้โหมันก็หนักหนา
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับอันนี้เราก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับอาจจะ
ครับ
การอธิบายของผมเนี่ยผมก็เข้าใจเนาะนะครับท่านที่ชอบก็มีท่านที่ไม่ชอบ
<laughs>
ก็มีแต่ผมก็พยายามเอาข้อมูลอีกหลายๆมุมนะครับเอามาพูดคุยกัน
ฮะ ได้ครับได้ ครับครับ
นะครับเพื่อให้บ้านเราเนี่ยนะครับได้เห็นมุมทางการเมืองกันอย่างทั่วหน้า
อืม